เอาน้ำสิท่วมท้องฟ้าป่าสิแลนกินดาวเจ้าเวียงจันทน์กำลังวุ่นคนเมืองไทยอย่าเฝ้าหมมาเทือกรุงเทพห่างยังสิวุ่นก่อเวียงสวัสดีพี่น้องป้องปายผู้นั่งฟังอยู่ทางบ้าน อามาพบพ่อกับแม่ยายบียามมื้อเช้าเสาร์ตอนนี้ก็ได้ เสาร์ซื่อๆได้บ่ทันอาทิตย์ ก็จะสว่าเสากล้วยเด้อ เสานี่คือเสาหยุดซันเด้หยุดทำการทำงานสำหรับผู้เป็นมีรายเงินได้เงินเดือน ผู้บ่มีรายได้เงินเดือนอยากหยุดก็หยุดวันพักผ่อน เสาร์อาทิตย์คนลางคนก็หยุดอาทิตย์แม่บ่ได้หยุดเสาร์แม่เนาะ เอาย้อนชุดเอือบฮัลโหล สวัสดีพระองค์เอ้ย
สวัสดีครับ
จ้าอยู่ดีมีแหง
ขอเพลงฟังสิครับ
ฟังเพลงอะไรหรือ
ขึ้นเอาขึ้นเอา
ขึ้นเอาขึ้นเอาวัดดี
ใช่
แนวใดละขึ้นหัน
ขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างน้ำมันก็ขึ้นของอะไรขึ้นหมดของ
ของก็ขึ้นแนวอยู่แนวกินก็ขึ้น
ไม่ขึ้นแต่ยายบี้
โอ้ยขึ้นสู่เศร้าสู่แรงว่าโลดคันเว้าเรื่องขึ้นหัน บ่มีเวลาพักจักเทื่อฮะ
ของยุ้ยญาติเยอะนะครับ ของยุ้ยญาติเยอะ
ของอยู่ญาติเยอะเนาะ
ใช่ของยุ้ย ขึ้นเอาขึ้นเอา
ขึ้นน่ะ ขึ้นเอาขึ้นเอา
ใช่
คันบ่ขึ้นก็บ่ได้เอา ต้องขึ้น
ไม่ขึ้นแต่ยายบี้นะ
อ่ะไม่ใช่บี้ขึ้นอยู่ ขึ้นตลอด24ชั่วโมงคุณไม่ใช่บี้ก็ได้
ฝากให้แฟนเพลงที่คิดถึงทุกพื้นที่ด้วย
แฟนเพลงทุกพื้นที่
ดีเจที่น่ารักทุกคนด้วย
ดีเจทุกคน
โอเคนะครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีสวัสดีจ้า จากหนุ่มรักธรรมชาติตัวหยา ผู้เพิ่นนั่งฟังรายการทางด้าน สถานีวิทยุ104อยู่บ่เศร้า เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงาน เมียปันใดลาปันใดก็ต้องสู้แม่ใหญ่ ยุคนี้เป็นยุคเศรษฐกิจพ่อบ่เป็นเด้ เพิ่นว่ายุคเศรษฐกิจพอเพียงข่อยฟังแล้วล่ะบ่พอเพียงจักเที่ยคันพอเพียงคือจังเฮ็ดตลอดปีตลอดเดือนมันเป็นจังซั่นแหมสังเกตเบิ่งอยู่ก็ได้ ข่อยว่าเด้แม่ใหญ่บ่แม่นเพิ่นว่าว่าซั่นต่อไป ข่อยเป็นผู้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงเพราะว่า ฤดูหน้าเฮ็ดนาเอาแต่ตายเป็น ฤดูอันเกี่ยวข้าวแล้ว ตัดอ้อยแต่ตายเป็น ตัดอ้อยแล้วปลูกอ้อยแต่ตายเป็น ปลูกอ้อยแล้วก็ดำนาเอาอยู่จังซั่นแหมเป็น เศรษฐกิจมากเมี่ยงมีข่อยว่าบ่พอเพียงเอาย้อนจดเอือบฮัลโหล
มันก็บ่เพียงเลยแม่
โอ้ยก็อยากให้พอเพียงอยากให้พักผ่อนนี่แหละแม่น้อง
จักละ คือไปที่เป็นบ่ดีนะแม่
เศรษฐกิจบ่ดีที่แม่น้อง
ที่ของแต่ละค่าบุญบุญยุทธเรือแต่นายทุกสิ่งทุกอย่างขายยากก็ตายที่มือนี้
รักธรรมชาติแล้วก็ว่าขึ้นเอาขึ้นเอาหั่นล่ะ
ค่ะ แม่นี่ดีที่ครับเพิ่นอะไรแม่
บัดแนวหนึ่งขึ้นคือว่าเป็นราคาแม่
จังหวะกันละ
บัดแนวหนึ่งขึ้นสมามีแต่เมื่อยกับเมื่อยเถอะ มาสั่งเป็นเถอะ
แม่อยู่นั่นแหละแม่
เออก็สั่งว่าเป็น
สร้างออกมาถอยอย่างธรรมชาติดอกแม่
สั่งว่าเป็นราคาให้แน่สันได้ดอกนี้เออ
เนาะ แม่ขอรับเป็นในเรื่องพวกนี้แม่เด้อ
อันเพลงใดล่ะแม่น้อง
บอลรักของยอรักสลัดใจเนาะ
วอนรักวัดดี
จ้า
วอนรักเนาะ
เอา ให้ทุกจังทุกใจเข้าเลยแม่ครับนุ่มรักธรรมชาติเป็นน้ำแน่เขาดีดีฟังดีนะแม่เนาะประกาศจะเกลือนะแม่เนาะ
จ้า เมน
อะไรตั้งว่าตั้งอัน นั่นลายแต่บานแต่หวานน้องยีมันละแม่เนาะ
น้องอีหมูหันเนาะ
จ้าน้อง ต้นน้องไปจอนน้องปลาทอมสาวนล่าง
นุ่ม จ้า สาวนนรัง
ผู้หยาบก็โดนความแม่เด้อ
ปูญาปรงกระโดนพุ่นนั่ง
แต่แม่ ไม่แคบนั่นล่ะกระดอกตั้งแม่เนาะ
แม่แคบ จ้าเมน
แม่ชมพู่วันล่ะ
แม่ชมพู่หมูหัน
จ้ากันบ้างแก้ว
วังแก้ว
การตกไฟฟ้าแล้วก็ตั้งไหลในตั้งหัวแดงว่างามนุ่มผู้ไทยนุ่มสูงละแม่เด้อ
ว่า อันแม่น้อง
จ้า
บังไฟไงเจ้ากลับตังเหรอติ
ถ้ากลับไปแม่กลับแล้ว
โอ้กลับแล้วติ
กลับแล้วกลับจากบ้านแล้วก็ไป ยุคเจ็ดอาทิตย์หนึ่งแม่
พาดเพิ่นก็มาอยู่พี่เป็นอาทิตย์เป็นเดือนพุ่นติ
คือเดือนนึงแล้วก็ไปพักผู้เจ็ดก็เดือนเที่ยวผู้เจ็ดก็เดือนนึง
โอ้ยบังไฟเสียดไปแอนแซดวันนี้แม่
กลับเมื่อวานนี่แม่วัดดูกลับเมื่อวานนี่ล่ะ
กลับมือวานติแม่น้อง
จ้า แต่มันโอ้ยนะแม่นั่งเครื่องจะ17 ชั่วโมงแม่มันเขาเจ้าหลวงว่าหลวงปุ่นแม่มันลำบากอยู่เขาว่า
ตีนั่ง อัน ขี่ขึ้นทั้งฟ้าฟอกก้อนเมฆกะลบก้อนนั่นติแม่น้อง
เออคนสูงเนาะคนสูงแล้วว่าเราฟังบนอะไรแม่
ก้อนเมฆมากะลบซ้ายลบขวาคือกันเหรอวะติ
จ้า คือการตกขึ้นคือ้กันกับรถละแม่แล้วว่า
โอ ตี
จ้าจ้า
โอ้
เอาโบราณตั้งบ้านนุ่มบัดฟางมันไหลไปอุ้ยนุ่มบัดฟางให้ใจแปลงละเอียวทางกระลาหน่อยสดสามในระหว่างความแม่เด้อ
จ้าเมน
ตั้งคนตั้ง แม่จะขึ้นเอาไป
แม่บักเขือคืน
อันแม่นตามใจผลแล้วกันนุ่งหลังขาว
นุ่มหลังเขา
สาวน้องสวนความเด้อแม่เด้อ
จ้า
เขาความอะไรแม่เนาะ
เขาหอมพุ่นนั่ง
จ้ากะตั้งไปแม่เรื่องมันหลายคนว่าแม่มันอะไรบ่เบิดดอกคนมือกับบ่เบิดแม่มันหลายคนแฟนให้เข้าแม่เนาะ
แลนสองคืนก็บ่เหมือนแม่น้อง
สาวทุกอย่างทุกไข่ลำเลียกพี่ เจ็ดแม่บี้กับมามัดชาตาหวานความแม่เด้อ
จ้าเม
จ้าจ้าจ้าบัดดีจ้า
น จ้าจ้าวัดดีจ้า จากทั้งแม่นุ่งพุละน้อยยาจังน้อยก็สิเป็นบุญกฐินเนาะพี่น้องจังบุญกฐินนี่พี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานสิเฮ็ดบุญกฐินอันนี้บอกข้าวบอกเก้าเล่าสิบพี่น้องบุญกฐินสามัคคีร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอภูเวียงบ้านคำใหญ่นี่อันเพิ่นก็จัดขึ้นบุญกฐินตั้งขึ้นเพื่อสร้างอัน หาเงินตัวซื้อขี้ดินเข้าวัดพุทธแม่ใหญ่เพิ่นสิขยาย จักตารางว่านี่ก็ได้ข้อยก็หังสายตาบ่ดีเอาว่าบอกบุญพี่น้องก็แล้วกันเนาะออกพรรษานี่ละบุญกฐินเนี่ยบุญกฐินคือจังไดก่อนออกพรรษาติหังบ่ฮู้จักบ้านคำใหญ่เอาย้อนชุดอึบฮัลโหล
ฮัลโหล
สับ
สวัสดีจ้ายายบี้
อาวัดสวัสดีคนสวย
เจ้าเฝ้าเว้าเลี้ยงบุญเลี้ยงทานมันยังอยู่หลายมืออยู่ออกพรรษาพุ่นมันจังค่อยสิแม่นบุญกฐินเจ้าอย่าบ่เป็นบ้าไปหลาย
อ อกพรรษาข่อยก็ว่าถูกต้องอยู่ตัวละหั่นนั่นแหม่
นั่นละ มันยังโดนอยู่จังเว้า
ซองก็ว่างอยู่นี่ละมาเอาเด้อ
รับสักวันนี่สายสิรุดนี่สายสิรุดนี่
เอาไปหยังไปจุดไว้ดีสายหั่น
รักคนหล่อง้อคนรวยเด้อ
มาหาปล่อยให้สายหลุดบ่แม่นแนวเด้อ
ได้ยินบ่
ฮะ
รักคนหล่อง้อคนรวย
ห่วยงอจักคนรวยเถอะคนรอแล้วบ่งอจักเทื่อตัวหั่นแหม่
บ่
มาสั่งเป็นเถอะ
มักแต่รวยรวย
โอ้ย คนรอก็มีคือกันตัวแนวใดก็ได้
ค่ะพิเศษทุกชมรมที่กำลังฟังอยู่
ทุกคมลมกำลังฟังอยู่
จ้าสายสิเข้าพร้อม
สายสิเข่าผู้นั่ง
จ้าให้เจ้ารอหนาไหมโอ้สวยหนาไหม
ห่วยสวยอ่องต้องตะข่อยไหม
จ้าบัดนี้ให้รออยู่ทั้งข้างข่อยขับรถอยู่เดี๋ยวนี้แน่
อันผู้บอกเลี้ยวก็ซ้ายขวานั่นติ
จ้า
บอกขวาเลี้ยวซ้ายไม่ลังเถื่อไหม
เอาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเพลงหยังก่อ เฮ้อข่อยเลื่อมข้าวข่อย ข้าจะเว้ากับเจ้าอยู่เอาให้คอนโทรลแล้วพิจารณาเอา เพลงหยังบุอันนั้นก็ได้เนาะ อันเป็นจังสั้น ฝนฟ้าก็ดีดีพี่น้องฟังข่าวเพิ่นก็ว่าฝนสิมาอีกอยู่พายุสิเข้าพะนะ เฮ็ดจังใด ก็ไปใส่มาใส่ก็ระวังเอาการเดินทางเอาย้อนชวดเอื้อพะโล
ดีจ้ะยาย
สวัสดีนะฟ้าเอ้ย ฟังเพลงหยังนำน้อ
ขอเป็นเมียหลา
เพลงใดก่อ
ขอเป็นเมียหลา
ขอเป็นเมียลาวัติ ขอเป็นเมียลาน้อ
นักร้องลาวหั่นล่ะ
จ้าเมน
ว่าเสียชีวิตแล้วล่ะ
จ้า
มอบเป็นยาย
ฮะ
มอบแม่
เชิญมอบเด้อ
เขาไปหาลูกสาวแล้วกัน
จ้า
ไปทางไอ้แม่ทำแม่
ทางไอ้แม่ผู้นำเน่
ไปหาปู่ย่าปู่กับพ่อ
ปูยาปรงกระโดนผู้นำ
ไปหาพี่สาวผู้ไทยทำแม่
พี่สาวผู้ไทยผู้นำเน่
ไปหาพี่น้ำฝนของหอมความ
พี่น้ำฝนเขาหอมผู้นำเน่
ไปที่สวยหนังแม่
ไม่ใช่บี้สวยอ่องตองนี่น้ำเน่
จ้าสวัสดีจ้า
จ้า บายดีบายดี อยู่ดีมีแฮงยามมื้อแลงตับตับสวัสดีจ้า พุทธนี้ก็ได้เนาะญาเนาะ